ช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้วิถีของชาวประมงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ พูดถึงซั้งกอก็คือบ้านของปลาที่ชาวประมงอ่าวคั่นกระไดตำบลอ่าวน้ำในอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ช่วยกันทำขึ้นเพื่อเป็นแหล่งอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลนะคะ แต่ว่านอกจากการทำซั้งกอแล้ว พวกเขาก็ยังผลักดันให้มีข้อบัญญัติท้องถิ่น โดยหวังว่านี่จะเป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ช่วยให้การอนุรักษ์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ติดตามจากนักข่าวพลเมือง สมาคม สมาพันธ์ประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทยค่ะ
เราจะไปไหนกันนี่
ไปตัดยอดมะพร้าวครับ
ทำอะไรครับ
ไปเอาทำผูกยอดต้นสัง
เด็กๆและผู้ใหญ่ในอ่าวคั่นกระได จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ช่วยกันเตรียมไม้ไผ่ถังมะพร้าวกระสอบทราย และวัสดุต่างๆ เพื่อทำซั้งกอหรือว่าบ้านของปลา
การทิ้งสังเนี่ยมันได้ผลมากถือว่าให้ปลาให้ปูกลับมาให้มันเหมือนมันดีกว่าเก่าอะตั้งแต่ว่าเราเริ่มมาทิ้งสัง2 ปีเนี่ยทรัพยากรเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ทางมะพร้าวนี่ก็คือที่ที่ปลาจะไปอยู่อาศัย ส่วนไม้ไผ่ กับทางมะพร้าวที่มาผูกเป็นหัวนั้นก็คือเป็นสัญลักษณ์ไว้ให้เห็นว่าตรงนี้มีทุ่นแล้วก็มีซังวางอยู่นะคะ
ปลาถูกันเลยเนี่ย ก็เหมือนกับสังพวกนี้ก็เลี้ยงเราไปด้วยในตัวคือว่า มันหากินง่ายกว่าเก่าเยอะ
แม้ว่าจะมีซั้งกอ เพื่อเป็นบ้านให้ปลา และเป็นแนวเขตอนุรักษ์ทรัพยากรประมง แต่ก็ไม่ใช่เครื่องยืนยันความสำเร็จ เพราะยังมีเรือประมงเข้ามาจับสัตว์น้ำ ในเขตอนุรักษ์ ของชุมชน โดยที่ชาวบ้านทำได้แค่ร้องขอให้ออกจากเขตเมื่อพบเจอเท่านั้น ไม่สามารถบังคับเรือประมงเหล่านั้นได้ จึงพยายามเสนอให้มีข้อบัญญัติท้องถิ่นในกรณีนี้
นะครับที่ว่าเป็นข้อห้ามนะครับ 5,400 เมตร ห้ามอวนลากอวนลุนเรือคาดหอย อวนล้อมทุกชนิดที่มีสายม่าน เรือปลากระตักปั่นไฟ
ข้อบัญญัติท้องถิ่นเนี่ยผมว่าสำคัญ เพราะว่าเราอนุรักษ์เราทำซังเป็นแนวเขตเนี่ยเราไม่มี กฎหมายที่จะไปห้ามหน่วยใหญ่เขาได้เลย ถ้าเราเกิดเรามีข้อบัญญัติท้องถิ่นโดยเราเป็นคนออกกฎหมายเราก็เป็นคนใช้เนี่ยผมว่าดี ผมก็อยากจะทำข้อบัญญัติท้องถิ่นเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญว่าการทำมาตรการอนุรักษ์ต่างๆเนี่ย จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จก็คือการมีเขต การห้ามการทำการประมงที่ทำลายล้างในบริเวณที่เราฟื้นฟู เพราะว่าถ้าเราฟื้นฟูมือนึงแต่อีกมือนึงเรายังปล่อยให้คนอื่นมาเอาทรัพยากรที่มันกำลังเจริญเติบโตไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
ภารกิจของชุมชนเล็กๆเหล่านี้ ยังคงอีกยาวไกล แต่อย่างน้อยวันนี้พวกเขา ก็ได้ตระหนักแล้วว่าพลังของชุมชนคือ พลังแห่งความหวังที่จะร่วมกันฟื้นฟูท้องทะเลไทย นักข่าวพลเมืองสมาคมสมาพันธ์ประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทย รายงาน